KrungsriPlearn เพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องเงินย่อยง่าย เข้าใจได้ แบบเพลินเพลิน
สวัสดีครับ ผมแบมปิติพัฒน์คูตระกูล และคุณกำลังฟังเรื่องเงินย่อยง่าย podcast ที่จะย่อยเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย ให้คุณฟังได้แบบเพลินๆครับ และวันนี้เราอยู่กับคุณมิ่งขวัญพัฒนวงศ์หรือว่าพี่ขวัญครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสายงานบริหารแบรนด์ และการตลาดองค์กร ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน สวัสดีครับพี่ขวัญ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแบม และทุกๆคนที่กำลังฟัง KrungsriPlearnเพลิน podcast อยู่นะคะ
Topic ในวันนี้น่าสนใจมากครับที่จะชวนพี่ขวัญคุยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการสื่อสาร ถ้าอยากสื่อสารตรงใจและตรงจุดเริ่มอย่างไร แบมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้พี่ขวัญครับเชื่อว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันเลยนะครับว่าตั้งแต่ก้าวออกจากบ้านไปนี่เจอโฆษณาเต็มไปหมดเลย คือหนีไม่พ้นโฆษณาตลอดทั้งวัน แต่จะขอย้อนกลับไปมองในมุมของคนทำโฆษณาครับพี่ขวัญว่าอะไรที่คนทำแบรนด์ต้องทำและรู้ก่อนที่จะสื่อสารและโฆษณาออกไปครับ
ค่ะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องการสื่อสารน่ะนะคะ จริงๆ concept มันง่ายๆเลย คือเรามีคนที่จะสื่อสาร มีข้อความที่เราจะสื่อ ช่องทาง แล้วก็ผู้รับสาร ทีนี้ถ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ก่อนว่าเรากำลังจะคุยกับใคร คือผู้รับสารคือใคร
ครับ
อันนั้นคือจุดตั้งต้นเลย เมื่อก่อนเนี้ยอะไรๆมันก็ตรงไปตรงมามากกว่านี้ เพราะว่าทางกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเราเนี่ยก็ยังสามารถดูหนังโฆษณายาว ห้า นาทีได้
ครับ
สมัยนั้นเวลาเราอยากสื่อสารอะไรก็ทำหนังโฆษณาไปเทส ลงทีวีลงหนังสือพิมพ์ แต่ปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิตอลทั้งหลาย คนเขาไม่ได้มีความอดทนมากขนาดนั้น
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะทำยังไงให้โฆษณาของเราหยุดเขาได้ มี stopping power เวลาเขาเล่นไถฟีดทำไงให้เราหยุดเขาได้ นั้นเราก็ต้องเข้าใจ customer journey เขาก่อน ว่าเขาเนี่ยไปช่องทางหลากหลายขนาดไหน แล้วสารที่เราจะส่งออกไปเนี่ยผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือข้อความของเรา มัน relevant กับเขามากขนาดไหน และไปในเวลาที่เหมาะสมด้วย ซึ่งกำลังจะบอกว่าเวลาสื่อสารเนี่ยมันมี framework ที่เข้าใจง่ายๆอะค่ะ ที่ขวัญใช้อยู่เป็นประจำเหมือนกัน มันก็จะเป็นในแง่ของ who what how with why คือเราคุยกับใครอยู่ what คือ key message ที่เราจะพูด แล้วก็ how คือส่งยังไงอะค่ะ สื่อสารยังไง แล้วก็ทำไมเราถึงสื่อสารเรื่องแบบนั้น
How นี่คือต้องมาพร้อมกับ with why ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือ how คือยังไง
คือยังไงค่ะ
เพราะอะไร
ใช่ค่ะ เพราะอะไร ทุกอย่างที่เราทำการสื่อสาร มันไม่มีหลักตายตัวค่ะ มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์มากกว่า ว่าเราอยากสื่อสารให้ใครเพื่ออะไร และทำไมเราต้องสื่อสารอันนั้น
ครับ
มันจะได้ชัดเจนว่าถ้าเราตั้งวัตถุประสงค์ชัดแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถวัดผลได้ว่าการสื่อสารของเรานั้นน่ะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
พี่ขวัญมีตัวอย่างไหมครับตัวอย่างของผลลัพธ์ในการสื่อสารแบบถูกวิธีกับแบบผิดวิธีครับจะได้เห็นกันชัดๆเลยว่ามันแตกต่างกันตรงไหนฮะ
อย่างเวลาถ้าเราไปชอบใครอย่างเงี้ย นี่คือเรื่อง who ละ เราต้องทำความเข้าใจเขาก่อนว่าเขาเป็นใคร มีความคิดนิสัยพฤติกรรมยังไง ชอบไม่ชอบอะไร เราควรเข้าหาเขาทางไหน อันนี้คือช่องทางในการเข้าหา และด้วยเรื่องอะไรคือข้อความที่เราจะไป
อื ม สมมุติว่าชอบผู้หญิงคนนี้นะครับฮูรู้ละเพื่อนสมัยเรียน
ค่ะ ค่ะ
วัดเนี่ยเข้าหายังไงใช่ไหมฮะ
คือสิ่งที่เราจะพูดไป
สมมุติว่าเขาชอบฟังเพลงอ่าจีบสาวด้วยกีตาร์ร้องเพลง
อ่า ใช่
อ่าก็คลาสสิกก็เป็นวัด
<laughs> ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ how ก็คือจะเดินไปเล่นกีตาร์ต่อหน้าเขาเลย อัด thumb drive ส่งไปให้เขาหรือยังไงเงี้ยค่ะก็จะเป็นวิธีการในการที่เราจะส่งข้อความตรงนี้ไปให้คนที่เราชอบ
อ่าฮะ อ่าแล้วสมมุติถ้าผิดวิธีล่ะครับการสื่อสารแบบผิดวิธีมีตัวอย่างไหมฮะ
คือ คือจะยกใกล้ๆเหมือนกันเนาะว่าอย่างเรื่องการเงินพวกประกันกองทุนรวมอะไรเงี้ย คือคนทั่วไปก็มองอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก เราก็ไม่ควรใช้ศัพท์เฉพาะที่เข้าใจยาก
เป็นแบบ technical term ศัพท์อ่าฮะเฉพาะครับ
ใช่ใช่ ใช่ คือแบบที่คนทั่วไปหรือมือใหม่หัดลงทุนอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ควรจะหลีกเลี่ยง จริงอีก concept หนึ่งที่อยากแนะนำคือ Mom Test ลองให้คุณแม่อ่านหรือฟังว่าเข้าใจหรือเปล่า อันนี้ก็เป็น test ที่ง่ายๆเลย
เหรอครับ
เวลาเราทำการสื่อสารเรื่องยากๆเงี้ย เราลองให้ผู้ใหญ่หรือคุณแม่เราเนี่ยแหละ ฟังแล้วอ่านดูว่าเข้าใจไหม มันต้องง่ายมากแบบใครๆก็เข้าใจได้เงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
ม
อย่างกรุงศรีเองเนี่ยค่ะ Brand Promise หรือคำมั่นสัญญาในแบรนด์ของเราคือ Make Life Simple
ครับ
เราตั้งใจทำให้ชีวิตลูกค้าง่ายขึ้น ทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายค่ะ การสื่อสารเรื่องนี้จะไม่ใช่แค่การพูดอย่างเดียว
อืม
แต่ต้องรวมถึงการสร้าง culture ขององค์กร การมีผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์
ครับ
เข้าใจง่าย ใช้งานง่ายจริงๆ รวมถึงการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้า สิ่งสำคัญคือไม่ใช่ว่าเราพูดอะไร แต่ลูกค้าได้อะไรตรงใจและตอบโจทย์เขาหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ขวัญมองว่ามันคือการสื่อสารที่ประสบความสำเร็จอะค่ะ
แบมรู้สึกว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับไม่ใช่แค่สำหรับคนที่ทำแบรนด์หรือว่าทำในฝ่ายโฆษณาแต่ว่าสำหรับทุกคนเลยเพราะว่าถ้านำสิ่งที่พี่ขวัญแชร์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนำไปปรับใช้ในการสื่อสารนะฮะก็เราก็สามารถสื่อสารได้ตรงใจและตรงจุดอย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของการคุยกับคุณมิ่งขวัญพัฒนวงศ์หรือพี่ขวัญครับสามารถติดตามประเด็นเกี่ยวกับการเงินเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจได้ในตอนหน้าครับแล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องเงินย่อยง่ายเข้าใจได้แบบเพลินๆสวัสดีครับ